วัสดุชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นตะกร้าผลไม้เก่าแบบนี้ครับซึ่งอันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถหาซื้อจากร้านขายผลไม้ทั่วไปเลยนะครับและอันนี้เนี่ยแม่ผมซื้อมาให้นะครับตกอยู่ที่ใบละสิบบาทเท่านั้นเองครับเราก็จะใช้ด้วยกันทั้งหมดหกใบครับ และวัสดุในชิ้นต่อไปผมก็จะใช้เป็นเหล็กฉากขนาดหนึ่งนิ้วสองหุ่นนะครับคูณด้วยหนึ่งนิ้วสองหุ่นครับมีความยาวที่หนึ่งเมตรแปดเซนติเมตรครับเราใช้ด้วยกันทั้งหมดหกเส้นครับเราจะนำเหล็กฉากพวกนี้นะครับมาทำเป็นกรอบให้กับตะกร้าของเราครับเราจะตัดแล้วก็เชื่อมเหล็กฉากเนี่ยให้เป็นเหมือนตัว U หรือว่าตัว C แบบนี้ครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับจะอยู่ขอบด้านนอกของตะกร้าพอดีเลยครับเราก็จะทำแบบนี้เนี่ยเหมือนกันทั้งหมดหกชิ้นครับ หลังจากที่เราทำแบบนี้ครบทั้งหกชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับวัสดุในชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะใช้เป็นเหล็กกล่องขนาดประมาณหกหุ่นครับความยาวที่แปดสิบแปดเซนติเมตรนะครับด้วยกันทั้งหมดสี่ชิ้นครับผมจะเอามาเชื่อมติดเอาไว้ด้านข้างแบบนี้นะครับโดยให้มีระยะห่างของแต่ละชั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบหกเซนติเมตรครับแล้วก็ให้เหลือด้านล่างเอาไว้หน่อยนึงนะครับประมาณห้าเซนติเมตรครับ และในขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นขั้นตอนในการเจียเก็บแล้วก็ทำสีครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ และที่ผมจะต้องทำเจ้าชั้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตะกร้าผลไม้แบบนี้เขาออกแบบมาให้สามารถซ้อนกันได้อยู่แล้วครับ เราสามารถใช้เก็บของได้เลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยเวลาเราจะหยิบของด้านล่างครับ เพื่อนๆจะต้องยกตะกร้าด้านบนออกก่อนครับ พอใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องยกซ้อนเอาไว้แบบเดิมนะครับ คอยยกขึ้นยกลงแบบนี้ตลอดเวลาเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเจ้าชั้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆสามารถใช้งานได้สะดวกมากขึ้นครับ เราไม่จำเป็นต้องยกตะกร้าด้านบนออกก่อนครับ เราสามารถดึงออกมาแบบลิ้นชักได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเลือกชั้นไหนเนี่ยก็สามารถหยิบของได้เลยครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยผมก็พลาดไปนิดนึงครับ ความจริงแล้วเนี่ยผมน่าจะติดล้อให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดล้อให้เนี่ยเวลาเราเคลื่อนย้ายนะครับ ใช้งานมันก็จะสะดวกมากขึ้นครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดปุ่มติดตาม แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้ คุณก็ทำได้ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ